อย
ครับผมสะเดาทอง นุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์เต็มๆครับ
ก็ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ก็อยู่ที่ปทุมที่เดิมมีใครไปกู้เป้าซ้อมเราบ้างตอนนี้
วันนี้ก็มีพี่มิเชาพี่คิวทองครับ
ก็คือพี่ๆในค่ายอยู่กันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
18 ปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
176ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
61 62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เข่าด้วยฝีมือด้วยครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับลักประมวลหรือว่าเจ้าอะไรวะ
เพชรบึงกาฬครับ
เคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
พี่เขาก็มีเข่ามีฝีมือ
วันนี้เราต้องมาเจอกันเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปแก้บนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราเนาะแต่แก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเลยล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยใครที่นี่
จากัวครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ ชนะครับ
ชนะคะแนน วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
118ครับ
118นี่ต่อย119เนาะเมื่อเช้าเอาเองลดเท่าไหร่
จุดแปดครับ
จุดแปดนี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านเรียบร้อย
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะไพ่เหมือนเดิมคุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60-70ครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
เด็กเพชรบูรณ์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากคนเพชรบูรณ์ช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับผมก็วันนี้ก็เต็มที่ครับ
เอาชนะกลับบ้านนะขอให้โชคดีก่อนครับ